สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela Healer Tarot 3855 ช่องแห่งการดูดวงด้วยจิตวิญญาณจิตสัมผัส Intuition และนำกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ ช่องของเราจะใช้การดูดวงด้วยไพ่ทาโร่นะคะไพ่หรือไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็จะใช้ไพ่ชุด The Key นะคะ The Oracle นะคะ card นะคะ มาประกอบการทำนายเพื่อความแม่นยำนะคะ เป็นไพ่ของท่านอาจารย์ชัญญานะคะ แล้วก็ยังจะมีไพ่ The Oracle ความรักด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ดำเนินเดินทางมาถึงคิวที่ 5 แล้วนะคะ เป็นท่านที่เกิด ในวันศุกร์นะคะ คนโสดที่เกิดในวันศุกร์เดือนมีนาคม 2565 นี้นะคะ เป็นคลิปของคนโสดนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะ การอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบโดยภาพรวมหรือว่า general reading นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หากว่าไพ่ของมาดามนะคะ คลิปของมาดามนะคะ ไปตรงกับเรื่องราวของใครนะคะ ของท่านสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรี หรือว่าเพศทางเลือกนะคะ ตุ๊ดเกย์นะคะ ทอมดี้อะไรนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของ energy และพลังงานนี้ได้นะคะ แต่ว่าเป็นเพียงภาพโดยรวมเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ก็มาดามก็จะออกมาทำให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยสำหรับคลิปความรักคนโสดในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เป็นมีคนคอมเมนต์เข้ามาบอกเยอะมาก แต่ว่ามาดามก็แก้ไขอะไรไม่ได้ เพราะว่า มันผ่านไปแล้วนะคะ เราก็เลยมาแก้ไขใหม่นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้รีบจัดทำให้ก่อนเลยนะคะ เป็นคนโสดนะคะ ที่คลิปของเดือนกุมภาเนี่ยขาดหายไปนะคะ ฟังได้แค่ครึ่งเดียวไม่ชัดเจนเนาะก็โอเคค่ะ เดือนนี้ทำให้แล้วนะคะ คิวที่ 5 ค่ะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ คนโสดค่ะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ เดือนมีนาคม 2565 ค่ะ มาดูเช็ค energy ของเจ้าชะตาก่อนนะคะ พลังงานโดยรวมค่าได้ใบที่ 44 นะคะ แล้วก็ใบที่ 13 ค่ะ ใบที่ 33แบกภาระความรักความสัมพันธ์แบบอึ้งเลยนะอึ้งเลยนะคะ ยังมีใบที่ 13 ด้วยนะคะ เกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลยนะคะ คนบางคนนะอาจจะเจอคนที่ไม่ถูกกูไม่ถูกฝาไม่ถูกตัวนะคะ เพราะว่าคุณเจอคนนะเขาคุณกำลังมี energy นะคะ ของคนที่ คุณไม่รักอ่ะ หรือว่าเขาไม่รักคุณนะคะ ต้องมาเจอกันคนสองคนต้องมาเจอกัน หรือกำลังจะเจอคุณถ้าใครที่เกิดในวันศุกร์และเป็นคนโสดนะคะ ในเดือนนี้คุณจะเจอลักษณะของคนแบบนี้นะคะ คุณขาก็ต้อง ระวังตัวไว้นิดๆนะคะ ว่าเอ๊ะมันจะใช่หรอว่าเราเป็นคนโสดนะคะ โอเค อย่า ต้องการมีคู่ต้องการหาคู่เพราะว่าความที่เราเหงา เป็นอย่างเดียวนะคะแล้วก็ energy ของพลังงานใบที่13นี้ค่ะไพ่ The Key ชุดนี้นะคะเป็น ขาวกับดำนะคะดับเทียนสีดำเพื่อจุดเทียนสีขาวเพื่อเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะคนบางคนที่มีอดีตที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ เรื่องที่ผ่านมาในชีวิตคุณนะคะ วันนี้ขอไม่อ่านไพ่เรื่องทำแท้งกันแล้วกันนะคะมัน นะคะเดี๋ยวเราอ่านไลฟ์อีกหลายพลังงานมากๆเลยนะคะอันนี้แล้วกันว่าคุณอาจจะจบเรื่องราวความรักที่ไม่ค่อยสวยของคุณมาในอดีตนะคะรักที่เจอแล้วก็เจออีกมันก็ยังไม่ใช่ตัวจริงยังไม่ใช่คู่สักทีในเดือนมีนาคมนี้นะคะท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะคนโสดขาคุณอาจจะได้พบกับพลังงานที่ดีๆ energy ที่มาแบบว่า ให้คุณสบายใจได้แต่ว่าเดี๋ยวนะคะสักครู่หนึ่งใบที่33เนี่ยออกมาบอกอะไรคะเห็นไหมคะแบกรับความสัมพันธ์ที่หนักหน่วงมาอันนี้อาจจะเป็น energy ที่มันผ่านมาแล้วนะคะใบที่33ของชุด The Key เนี่ยดูคะโอ้กล้ามขึ้นเลยคุณดูสิ ไพ่กำลังจะบอกอะไรคะแบกรับความสัมพันธ์นะคะของ การถูกกดดันนะคะคู่ของคุณที่คุณคบอยู่คนที่คุณกำลังคบอยู่หรือคุณกำลังจะเจอนะคะถ้าหากเขามีลักษณะของคนที่ค่อนข้างที่นิสัยที่ชอบเอาชนะนะคะเขาไม่ยอมลงให้กับเราเลยหรือตัวคุณเองที่เป็นก็ตามแต่นะคะ คุณถึงต้องอยู่คนเป็นโสดไงถ้าคุณเป็นเช่นนั้นนะคะก็ ลดเบาความ กดดันที่มีต่อคู่ของคุณลงไปหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาเนี่ยคุณจะอยู่คนเดียวคุณจะอยู่ใครไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคะก็ อยากมีความรักที่ดีอยากมีความสุขก็ต้องรักษา กันและกันไว้ให้ดีๆนะคะคนที่ยังไม่ได้เจอนะคะก็จะเป็น ก็ เลือกได้นะคะคนที่เจอแล้วนะคะคุณขาถ้าความสัมพันธ์ที่มันแบบ มันโอ้โห มันเป็นทุกข์อ่ะเราจะมากอดมันไว้ทำไมคะเราเป็นคนโสดเพราะฉะนั้นนะคะก้าวเดินออกมาแล้วก็ไปต่อนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสื่อแบบนี้นะคะใบที่33เนี่ยนะคะชุดนี้นะคะ คนที่เขาชอบเอาชนะคุณหรือคุณที่ชอบเอาชนะคู่ของคุณเรื่องที่ผ่านมาแล้วนี่เป็นลักษณะของ energy ที่มันผ่านมาแล้วเห็นไหมคะเพราะว่ามันมีการจุดเทียนตรงนี้สีดำกับสีขาวมันจะมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกังวลค่ะเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ ผิดตัวผิดคู่ผิดฝาเห็นไหมคะตำรวจคนนี้เขียนภาพนะคะตำรวจปกติเขาจะต้องทำงานอะไรคะ ไปไล่ไปอยู่ที่โรงพักแต่นี่ตำรวจดันมาเขียนภาพก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าผิดคู่ผิดฝาผิดตัวผิดเวลาเพราะฉะนั้นนะคะในเดือน มีนาคมนี้นะคะคนที่เป็นคนโสดนะคะคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะคนโสดเดือนมีนาเนี่ยคุณจะได้เจอกับพลังงานความรักแบบไหนบ้างหนอนะคะเรามาเปิดไพ่ทาโร่กันเลยนะคะ โอเค นะคะไพ่24บอกว่าอย่างไรเอ่ย มาค่ะ เห็นกันไหมคะหนึ่งดาบเลยนะจ๊ะหนึ่งดาบนะคะ เห็นไพ่ชัดไหมคะ ขยับนิดนึงนะคะ ขยับขึ้นไปค่ะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะเจ้าชะตาได้หนึ่งดาบเลยนะจ๊ะ ก็ เป็นคนที่ไม่ยอมเปิดโลกกับใครง่ายๆใครเข้ามาฉันก็ไม่ชอบไม่ใช่นะคะสนใจนะคะถ้าคุณนะคะ อยากจะมีรักที่ดีนะคะคุณต้องมั่นใจก่อนอะ คุณต้องมั่นใจก่อนว่าคนคนนี้ใช่หรือเปล่านะคะนี่คือ energy ของคนที่เกิดในวันศุกร์คนวันศุกร์จะเป็นคนที่คิดทบทวน อยู่อย่างนั้นนะคิดเยอะคิดย้ำไปย้ำมาใช่หรือเปล่าเนาะอ่ะลองดูสิคะค้นหาจนเจอจนได้อะดูสิได้ว่าเราจะเจอกันไหมเนาะโอเคมาแล้วค่ะไพ่ Nine of Pentacles มาเลยนะคะ8เหรียญ9เหรียญนะคะ Eight of Pentacles Nine of Pentacles นะคะเป็นพลังงานของ คนโสดโดยแท้ทรูนะคะท่านที่เข้ามาฟังเจ้าชะตานะคะอาจจะเป็นคนธาตุลมก็เป็นไปได้หรือเป็นคนธาตุ ดินก็เป็นไปได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ต่อกันเลยนะจ๊ะโอเคมาแล้วค่ะหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญนะคะลักษณะเหมือนคุณจะเป็นคนธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะเดี๋ยวมาดูสิคะว่าประมาณไหนนะคะย้ายขยับขึ้นอีกนิดนึงนะคะ นิดนึงมาดามทำคลิปให้ตอนกลางคืนนะคะเลิกงานแล้วก็รีบมาจัดให้เลยเพราะว่ากลางวันเราก็มีงานประจำอยู่ด้วยนะคะแต่เป็นงานประจำที่เป็นลักษณะของเจ้านายตัวเองนะคะ <laughs> โอเคค่ะต่อมาเลยนะคะ5ดาบนะคะคุณขายอมแพ้แล้วนะคะ อกหักมาหรือเปล่าก็เลยแบบปิดโลกส่วนตัวเลยฉันไม่อยากจะมีคนถ้าจะมีรักครั้งต่อไปคุณอาจจะพูดกับตัวเองไว้อย่างนั้นว่าถ้าฉันจะต้องมีรักครั้งต่อไปนะคะก็ขอเป็นคนที่ใช่นะคะขอเป็นคนที่ฉันได้ตามอธิษฐานก็แล้วกันเห็นไหมคะ1เหรียญนะคะมือจากฟากฟ้าส่งเหรียญให้คุณเนี่ยคุณอาจจะเจอรักดีๆในเดือนมีนาคมนี้แล้วก็ได้นะคะเพราะว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นรักที่ค่อนข้างจะ ดื่มน้ำพิษนะคะเป็นรักที่ค่อนข้างจะแบบว่าเหมือนกับว่า ไฟกันตลอดน่ะ คุณน่ะไม่คุณเคยมีความรักมาแล้วนะคะคนส่วนใหญ่นะคะยุคนี้นะคะ พบรักพบคู่กันไวนะคะแล้วก็จากกันก็ไวเนื่องมาจากคุณไม่ใช่คู่ของกันและกันมันก็ต้องจากกันไวนะคะพบไวจบเพื่อจากนะคะ one night stand ก็มีเยอะแยะค่ะคุณเป็นคนโสดที่คุณไม่ค่อยจะใส่ใจใครเท่าไหร่นะคะเริ่มต้นนะคะ ผ่านมามันไม่ดี คุณก็จบมันไปแล้วคุณก็เริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ The Key เห็นไหมคะ คุณจะไม่แบกอะไรมากมายเลยค่ะ มันจบแล้วคุณสามารถเริ่มใหม่ได้เลย คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ จบ มาแล้วจบแล้วผ่านไปก็ผ่านมาค่ะอ้าวนะคะ energy แบบนี้นะคะ โอเคเห็นไหมคะ สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะอยู่นิ่งๆแล้วนะคะ คุณคะเดือนนี้เนี่ยไม่รู้จะเจอใครหรือเปล่านะคะคนโสดนะคะ energy แบบนี้ว่าเหมือนกับว่าฉันเข็ดกับความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ เจอทีไรกูอกหักกูผิดหวังทุกที หรือคุณเนี่ยไปทำใครอกหักผิดหวังลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นตัวละครตัวไหนไปสลับใช้กันเอาเองนะคะ อย่าอินอย่าจิตตก หากคลิปไปตรงกับเรื่องราวของใครนะคะ โอเค อ่ะความรักที่กำลังจะเข้ามาก็ขอให้มันเป็นความรักที่ชอบที่ใช่ เป็นความรักที่ เคมีตรงกันเท่านั้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลักษณะแบบนี้นะคะ5ดาบ4ดาบนะคะ ทะเลาะจนเลิกลานะ มีคู่ทีไรก็มันไม่ตรงกันอ่ะ มันปีนกันตลอดเวลาเลยนะคะ ปีนเกลียวกันนะคะ ฉันขออยู่นิ่งๆดีกว่า ไหนมาดูคำแนะนำสิคะคำแนะนำจะบอกยังไงนะคะ เราดูที่ไพ่สี่ดาบกันเลยนะคะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ คนโสดค่ะ คำแนะนำบอกว่ายังไงคะ คำแนะนำบอกมา1 2เหรียญนะคะ คุณกำลังจะเจอคนที่คุณรู้จักคนที่ใช่ แต่คุณไม่แน่ใจ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือที่ยังไม่เจอคุณก็เลยคิดว่า เฮ้ย อยู่อย่างนี้ก็ดีแล้ว อยู่ เป็นโสดสวยๆหล่อๆแบบนี้ ฉันก็รวยรวยมากแล้วนะคะ ไม่อยากเจอใครอีกนะคะ อยู่นิ่งๆดีกว่า เพราะว่ามันต้องแบกภาระน่ะ ที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้ เดือนนี้ฉันต้องเจออย่างนี้อีกดูสิ10ถ้วยออกมา คุณขา คนบางคนนะคะ ยังติดไออุ่นของความรักความครอบครัว ความรักความอบอุ่นของครอบครัวที่เป็นส่วนตัวของคุณ เช่น คุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้องของคุณนะคะ คุณรักที่จะอยู่กับครอบครัวของคุณนะคะเห็นไหมคะ หรือนะคะ เดี๋ยวเราดูไพ่คำแนะนำต่อไปก่อนนะคะ หรือนะคะไพ่จะบอกจะสื่ออะไรบอกมาเลย The Emperor ออกมาแล้วนะคะ คุณพ่อดุหรือเปล่าหรือยังไงคะ หรือว่ายังไง หรือคนที่คุณจะเจอ ถ้าหากเป็นลักษณะของคุณบอกว่านะคะไพ่คำแนะนำบอกว่าไม่เลือกสักทางหนึ่งนะคะ ไม่เอาสักทางหนึ่งเพราะว่าขออยู่งี้เพราะว่าลังเลสงสัยในเรื่องคนที่จะเจอมันใช่หรือเปล่าเนาะนะคะ ขออยู่กับครอบครัวที่มีความอบอุ่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของเราอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็มีไพ่ The Emperor ออกมา confirm ว่าฉันไม่ให้เธออยู่เป็นโสดแล้วนะ ฉันจะจีบเธอละ หรือถ้าคุณเป็น The Emperor เองนะคะไพ่ของราศีเมษมาแล้วนะคะออกมาอีกแล้วนะจ๊ะ คนนี้เลยนะคะคุณจะพบนะคะคนที่รอคอยความรักอยู่คนโสดขา ดิวกับคนต่างชาติอยู่ไหมถ้าคุณดิวกับคนต่างชาตินะคะจะเป็นชาวราศีเมษนะคะหรือเป็นผู้ใหญ่ใจดีนั่นเองนะคะแก่กว่าคุณเยอะๆเลยอาจจะแก่กว่าคุณเยอะๆเลยเห็นไหมคะเพราะว่าทำไมถึงอ่านว่าแก่กว่ากันเยอะๆเพราะคุณเป็นไพ่ของคนโสดนะคะคนโสดที่ถือเก้าเหรียญแบบนี้เป็นลักษณะของผู้หญิงผู้ชายที่หล่อนิสัยดีรูปร่างหน้าตาดีนะคะและคุณอาจจะไปพบรักกับชาวต่างชาติหรือคนที่ไม่ได้พูดภาษาเดียวกับคุณหรือคนที่อยู่ในต่างแดนนะคะคุณมีสัมพันธ์กันในเดือนนี้สัมพันธ์ทางติดต่อกันนะคะด้วยโลกออนไลน์ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเดินต่อไปนะคะตอนแรกว่าจะอยู่กับครอบครัวอย่างเดียวคนบางคนคนบาง energy นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นภาพพลังงานโดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะบางคนบอกว่าฉันไม่เห็นเจอฝรั่งเลยก็แสดงว่าเป็น energy ที่คุณ ไม่ต้องการที่จะมีคู่คุณขออยู่กับครอบครัวของคุณลักษณะแบบนั้นเห็นไหมคะเพราะมันมีสีดาบแบบนี้อยู่นิ่งๆเฉยๆหรือบางคนที่กำลังใฝ่ฝันแสวงหาหรือชะตากำหนดที่มันจะต้องเจอจะได้เจอในเดือนมีนาคมนี้แน่นอนนะคะเป็นชาว แม่สิงห์ธนูหรือชัดๆเจนๆก็คือ The Emperor ค่ะคนชัดเจนเลยนะคะหรือ คู่ของรักต่างวัยที่คุณจะเจอเขาอาจจะแก่กว่าคุณมากๆหรือคุณอาจจะแก่กว่าเขามากๆอันนี้เป็นไปได้หมดนะคะไหนดูบทสรุปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่ออราเคิลความรักกันนะคะว่าลักษณะอันนี้เป็นยังไงนะคะ อ่ะไพ่ใบนี้บทสรุปออกมานะคะ10ไม้เท้าเลยนะคะคุณขา มันเห็นไหมคะไพ่ของธาตุไฟ10ไม้เท้านี่ความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างจะแบบว่าโอ้โหตั้งใจมากเลยคุณตั้งใจมากเลยนะคะที่อยากจะเป็นอย่างนี้เอ๊ะตั้งใจจะอยู่กับครอบครัวดีไหมหรือว่าตั้งใจที่จะไปมีแฟนหรือตั้งใจที่จะเจอคนคนนี้เพราะฉะนั้นนะคะ หากมีความรักมีการติดต่อมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นเนี่ยนะคุณมันจะเป็นที่มาแห่งการสร้างอนาคตเป็นไปได้ด้วยนะเห็นไหมคะแบกไม้เท้าไปเพื่อทำอะไรคะมีความรักความสัมพันธ์เพื่อทำอะไรคะสร้างคฤหาสน์สร้างความรักเลยนะคะความ energy ของความใฝ่ฝันมาเต็มเลยนะคะคุณขาไหนดูซิเราดูกันต่อซิบทสรุปนะคะออกมาแบบนี้เลยนะคะว่า energy ของชาวต่างชาติคนนี้หรือว่าคนที่มาดามกล่าวมาเนี่ยนะคะแก่กว่าคุณมากๆอ่อนกว่าคุณมากๆนะคะไปปรับใช้กันเอาเองนะว่าใครกำลังเจอ energy แบบไหนใครแบบไหนเนี่ยคะคนราศีธนูออกมาทันทีชาวราศีธนูนะคะเห็นไหมคะแม่สิงห์ธนูนะคะคุณอาจจะพบเจอกับคนราศีธนูหรือตัวคุณเป็นคนราศีธนูคนราศีเมษเองก็ใช้ได้ค่ะคุณได้เจอแน่ๆนะคะคุณต้องได้เจอแน่ๆว่าจะอยู่กับครอบครัวโดยเชียวเอาคนที่อยู่กับครอบครัวนะคนโสดที่อยู่ครอบครัวก็อยู่ไปนะคะไม่ต้องการมีคู่คุณก็อยู่กับครอบครัว นะคะหรือคนที่จะต้องเจอเนี่ยคุณจะเจอลักษณะของคนเมษกับธนูเนี่ยนะคะคุณขาดูสิเข้ามานะคะว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยน energy นะคะคุณจะไม่ได้อยู่คนเดียว คนที่โฟกัสความรักก็จะอยู่จะได้เจอคนลักษณะแบบนี้เลยนะคะขรึมๆนิ่งๆเงียบๆนะคะ บุกตะลุยนะคะจีบเราเลยละค่ะนะคะหรือถ้าคุณเป็นลักษณะที่คุณไปจีบเขานะคะคุณขาคุยกันแล้วมันมีเขาเรียกอะไรนะเคมีมันตรงกันนะโอ้ยหัวเราะต่อกระซิกนะคะอันนี้เลยนะคะคุณขา ได้หมดเลยอีกใบหนึ่งออกมานะคะนี่ไงนะคะ อีกในกรณีหนึ่งนี้คะแน่นอนค่ะคุณขามีการนะคะเป็นรักต่างวัยแน่นอนนะคะอ่อนแก่กว่ากันนะคะเยอะมากๆเลยนะคะใครอ่อนใครไปปรับใช้กันเองค่ะขอดูไพ่ Oracle ความรักนะคะขอเริ่มแห้ง ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะคนโสดนะคะไพ่ The Oracle ความรัก confirm นิดนึง Express your love นะคะ Go abroad and make the romantic gesture เห็นคะ Express your love go abroad and make the romantic schedule นะคะก็หมายความว่า ความรักมันมาแบบทางด่วนเลยอะ Express your love คุณดูสิ มาแบบกระทันหันมาแบบทางด่วนเลยโอ้โหเห็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้ไหมเต้นรำกันคุณดูสิ โอ้โหมีความสุขจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ go abroad ก็คืออธิษฐานนะคะว่าสิ่งที่ฉันจะต้องเจอมันจะต้องเป็นความโรแมนติกแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะ ใช่ก็เจอก็เลือกเลยนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะรา energy ของคนลักษณะแบบนี้นะคะแน่นอนเลยนะคะคุณขาหรือว่าตัวคุณเองเป็นคนประเภทอย่างนี้นะคะหรือไม่ใช่ทั้งสองราศีที่มาดามเอ่ยมาถึงจะเป็นราศีอะไรดังไงก็ดีก็เป็น energy ที่หวานแหววนะคะเป็น energy ที่ดีนะคะคุณขาเปลี่ยนถ่ายปรับเปลี่ยนพลังงานนะคะการอยู่คนเดียวบางครั้งมันอาจจะเหงาบ้างอะไรบ้างนะคะ ลองเปลี่ยนมันเป็นมีคู่ดูสิคะเห็นไหมเบื่อเหงาหงุดหงิดงี่เง่าไม่ใช่เจอคนที่ผ่านมามันก็ไม่ใช่สักทีอ่ะเอาจุดเทียนดับเทียนมาแล้วจุดใหม่คราวนี้เจอแน่นะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะประมาณนี้เลยนะคะความรักความสัมพันธ์ของคนโสดท่านที่เกิดในวันศุกร์เดือนมีนาคม 2565 นะคะ ชอบใช้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้มาดามด้วยนะคะจะได้ออกมาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณฟังอ่านเล่นเป็นขำๆอ่านเล่นเป็นคำแนะนำนะคะแล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณนะคะ ตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะโอเคค่ะประมาณนี้ค่ะท่านที่เกิดในวันศุกร์คนโสดนะคะ Happy นะคะ มีความสุขนะคะ ending หรือเปล่านั้นอยู่ที่ energy ของแต่ละคนเลยนะเพราะว่าอันนี้เป็นการอ่านภาพโดยรวม general reading นะคะคุณขาโอเคค่ะ สมหวังค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ